สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2563 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้เวลา 10:13 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนบ้านโงนขาม อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริที่เข้าร่วมโครงการตั้งแต่ปี 2536 ส่งผลให้นักเรียนมีพัฒนาการด้านสุขอนามัยและการศึกษาดีขึ้นตามลำดับโดยเป็นโรงเรียนในเขตพื้นที่พิเศษอยู่ในท้องถิ่นทุรกันดารแห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 57 คน ในปีการศึกษา 2562 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และ 6 มีผลคะแนนเฉลี่ย NT และ O-NET เพิ่มสูงขึ้นทุกรายวิชาในระดับโรงเรียน และได้สอนเสริมหลังเลิกเรียนให้กับนักเรียนที่ผลคะแนนต่ำกว่าเกณฑ์ โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆ อาทิ เล่านิทานในห้องสมุด การเรียนคอมพิวเตอร์ การแสดงเต้นประกอบเพลงชุดฉันคือเมฆของนักเรียนชั้นอนุบาล ที่เป็นการพัฒนาทักษะ สำหรับโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ได้ปลูกพืชผักและเลี้ยงสัตว์ เพื่อนำมาประกอบอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนม เพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการให้แก่นักเรียนส่วนกิจกรรมฝึกอาชีพ สอนให้นักเรียนเพาะเห็ดฟางในขอนไม้ เพาะถั่วงอก และปั้นอิฐประสาน โดยวิทยาลัยเทคนิคเหมราช ได้สนับสนุนเครื่องตีดิน1เครื่อง เพื่อใช้ในกิจกรรมปั้นอิฐประสาน รวมทั้งสนับสนุนงานต่อเติม และซ่อมแซมอาคารที่ทรุดโทรมปัจจุบันมีนักเรียนทุนในพระราชานุเคราะห์กำลังศึกษา 7 คน และนักเรียนทุนที่สำเร็จการศึกษาแล้ว 33 คน หนึ่งในนั้นกลับมารับราชการเป็นครูสอนที่โรงเรียนแห่งนี้ด้วย พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรห้องพยาบาลและกิจกรรมสหกรณ์และทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์กับหน่วยทันตกรรมพระราชทานจากโรงพยาบาลศรีเมืองใหม่ที่ให้บริการประชาชนรวมทั้งทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ต่อมาเวลา 13:30 น.ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งซึ่งกองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวายเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านปากลาอำเภอโขงเจียมทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาส่งเสริมการศึกษาและสุขอนามัยแก่เด็กและเยาวชนในท้องถิ่นทุรกันดารซึ่งจัดตั้งขึ้นตามความต้องการของราษฎรโดยเปิดทำการสอนเมื่อปี 2505 ปัจจุบันมีนักเรียนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 68 คน ในปี 2558 โรงเรียนได้สนองพระราชดำริในโครงการหินกินได้โดยปลูกพืชผักไม้ผลและเลี้ยงสัตว์บนลานหินเพื่อลดปัญหาพื้นที่เพาะปลูกไม่เพียงพอ ด้านวิชาการได้ร่วมกับโรงเรียนนารีนุกูลจังหวัดอุบลราชธานีและโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์จังหวัดกาฬสินธุ์ดำเนินโครงการโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องมีการแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ช่วยเหลือกันทั้งด้านวิชาการสื่อการเรียนการสอนตลอดจนทุนการศึกษาเพื่อให้นักเรียนได้รับโอกาสการศึกษาเท่าเทียมกัน การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ 9 ซึ่งเป็นโรงเรียนที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมมากที่สุดและในการนี้ทรงปักหมุดบนแผนที่ประเทศไทยในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมและทรงติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศครบ 1,000 ครั้งตั้งแต่ปี 2526 เป็นต้นมาช่วยให้คุณภาพชีวิตของนักเรียนและประชาชนในเขตบริการการศึกษามีพัฒนาการไปในทางที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง พร้อมกันนี้ทรงลั่นฆ้องและทรงกดปุ่มเปิดแพรคลุมป้ายชื่อโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบรรจบพันบ้านปากลาโอกาสเดียวกันกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนร่วมกับคณะครูนักเรียนศิษย์เก่าและหน่วยงานต่างๆได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอาทิการจัดทำพระเครื่องรุ่นบรรจบพันธ์มอบให้แก่ผู้สนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและการแสดงดนตรีด้วยเครื่องดนตรีพระราชทานการขับร้องเพลงสายรุ้งในดวงใจโดยผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 43 ที่แต่งขึ้นเป็นพิเศษเนื่องในโอกาสดังกล่าวและขบวนพาเหรดเรือเทิดพระเกียรติซึ่งประดับตกแต่งจากแนวคิดในโครงการฝึกอาชีพตามพระราชดำริเครื่องมือประมงเครื่องจักสานที่เป็นวิถีชีวิตชาวอุบลราชธานี จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนศิษย์เก่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อกล่าวถวายคำปฏิญาณและรับพระราชทานพระราชดำรัส
วันนี้ก็ ถือว่า ในชีวิตก็เป็น วันที่สำคัญ วันหนึ่งเพราะว่า ไม่นึกว่าจะมาโรงเรียนพตชด.ได้ ครบ 1,000 ครั้งแต่ว่าเห็นว่า 2,000 ครั้งน่าจะไม่ไหว แต่ว่า ก็ได้เห็นไม่ใช่ว่าแค่ 1,000 ครั้งแต่ว่า ทุกๆคนที่ อยู่ในตชด.ทั้งที่เป็น พวกผู้ใหญ่ ก็มียังมาได้ก็ มาแล้ว ก็ยังภาคภูมิใจใน ผลงานที่เกิดขึ้น รุ่นที่เป็นศิษย์เก่าก็จะเห็นได้ว่า ได้ ประสบความสำเร็จแล้วก็ทำการงาน ใน หลายๆด้านอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและเป็นประโยชน์ต่อ สังคม ในแล้วก็ ท้องถิ่นแล้วก็ครอบครัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานโครงการพระราชดำริหลายโครงการทรงริเริ่มและทดลองดำเนินการภายในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจวบจนปัจจุบันเป็นเวลา 40 ปี ด้วยพระมหากรุณาธิคุณทำให้การดำเนินกิจกรรมต่างๆมีความก้าวหน้าเป็นลำดับมีเด็กและเยาวชนรวมถึงประชาชนในถิ่นทุรกันดารได้รับประโยชน์มากมายซึ่งโครงการพระราชดำริต่างๆล้วนเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนพัฒนาการจัดการศึกษาและพัฒนาศักยภาพบุคลากรของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนรวมถึงประชาชนในพื้นที่เขตบริการของโรงเรียนนับเป็นแนวทางในการพัฒนาอย่างบูรณาการที่ยั่งยืนและเป็นขั้นตอนทั้งนี้หลักการทรงงานเพื่อประชาชนชาวไทยจะยังคงสืบสานต่อไปโดยมีกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนและหน่วยราชการต่างๆเป็นกำลังหลักสนับสนุนและขับเคลื่อน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาพระราชทานอุปกรณ์กีฬาหนังสือและสิ่งของเครื่องใช้พระราชทานแก่โรงเรียนที่ขาดแคลนในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เวลา 14:16 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จไปยังโรงเรียนอุดมสิทธิศึกษาอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีในการพระราชทานอุปกรณ์กีฬาหนังสือและสิ่งของเครื่องใช้พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญไปพระราชทานแก่โรงเรียนที่ขาดแคลนในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีรวม 20 แห่งด้วยทรงห่วงใยคุณภาพชีวิตการศึกษาและสุขภาพอนามัยของนักเรียนในพื้นที่ห่างไกล โอกาสนี้พระราชทานเงินจากโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรีแก่โรงเรียนอุดมสิทธิศึกษาเพื่อสมทบทุนก่อสร้างหอพักนักเรียนรองรับนักเรียนที่บ้านอยู่ในพื้นที่ห่างไกลให้ได้มีที่พักนอนโดยเฉพาะพื้นที่ตำบลไล่โว่ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานด้านทักษะต่างๆของนักเรียนอาทิทักษะชีวิตมีกิจกรรมสอนทำใยแมงมุมเป็นการช่วยฝึกสติและสมาธิให้นักเรียนทักษะวิชาชีพจัดกิจกรรมศิลป์สร้างสรรค์สู่อาชีพโดยนำกระบวนการเรียนรู้วิชาศิลปะมาออกแบบผลงานอาทิการเพ้นลายหน้ากากเพื่อเพิ่มมูลค่าการออกแบบชุด ส่วนทักษะวิชาการจัดกิจกรรมสร้างหุ่นยนต์เดินตามเส้นและหุ่นยนต์ถังขยะจากโครงการ STEM และ coding ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนสามารถคิดวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นลำดับขั้นตอน ทั้งนี้โรงเรียนอุดมสิทธิศึกษาเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอสังขละบุรีเปิดสอนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 มีนักเรียน 1,670 คน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงเป็นประธานในพิธีบวงสรวงการบูรณะลงรักปิดทององค์พระประธานและงานเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังวัดหนองน้ำขุ่นจังหวัดระยอง วันนี้เวลา 15:13 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถโปรดให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จแทนพระองค์ไปทรงเป็นประธานในพิธีบวงสรวงการบูรณะลงรักปิดทององค์พระประธานและงานเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในวิหารณวัดหนองน้ำขุ่นอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ในการนี้ทรงพระสุรายทรงเจิมเครื่องมือช่างสำหรับลงรักปิดทององค์พระประธานและงานเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังและทรงปิดทองยอดโลกุตระเป็นปฐมฤกษ์ที่ผนังจิตรกรรมและประทานเครื่องมือช่างแก่นายช่างไปดำเนินการลอกผิวทององค์พระประธานเป็นปฐมฤกษ์ วัดหนองน้ำขุ่นเป็นวัดในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถในปี 2533 ได้เสด็จไปถวายผ้าพระกฐินพร้อมประทานทุนทรัพย์เพื่อจัดสร้างวิหารจตุรมุขต่อมามีพระดำริให้ดำเนินการเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในวิหารขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาสนองพระคุณแด่บุพการีโดยโปรดให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และกลุ่มศิลปินดำเนินการออกแบบภายใต้การดำเนินงานของกองทุนพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ร่วมกับนายปัญญาวิจินทนสารศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรมดำเนินงานสนองพระดำริเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์สวยงามเป็นเอกลักษณ์ของวัด โอกาสนี้ทอดพระเนตรความคืบหน้าการเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ดำเนินการมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2560 ปัจจุบันมุกด้านที่ประดิษฐานพระพุทธโสมาภรณ์บวรคุณพระประธานแล้วเสร็จสมบูรณ์พื้นภาพเป็นสีแดงหมายถึงสวงสวรรค์การชุมนุมของเหล่าเทวดาที่สรรเสริญสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณและบริเวณพื้นที่ห้องโถงกลางวิหารมีลักษณะภาพจิตรกรรมแบบไทยประเพณีเรื่องราวของสวรรค์ชั้นที่ 1 คือจตุมหาราชิกาเทวภูมิทั้งนี้ยังเหลือการวาดภาพบนผนังอีก 3 ด้านซึ่งเน้นเรื่องราวพุทธประวัติคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนตุลาคม 2564 ส่วนการบูรณะลงรักปิดทององค์พระประธานและพระอัครสาวกทั้งสององค์จะแล้วเสร็จในเดือนธันวาคมนี้
ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเชิญพวงดอกไม้พระราชทานถวายเป็นพุทธบูชาเทศกะเจดีย์วัดถ้ำขามจังหวัดสกลนคร วันนี้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเชิญพวงดอกไม้พระราชทานนำไปถวายเป็นพุทธบูชาที่เทศกะเจดีย์อนุสรณ์สถานของพระราชนิโรธรังสีคัมภีรปัญญาวิสิทธิ์หลวงปู่เทศเทศรังสีณวัดถ้ำขามอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร ซึ่งเมื่อครั้งที่หลวงปู่เทศยังมีชีวิตอยู่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงสนทนาธรรมด้วยเป็นประจำ เมื่อหลวงปู่เทศมรณภาพไปแล้วจึงพระราชทานพวงดอกไม้สดไปถวายเป็นพุทธบูชาที่เทศกะเจดีย์เป็นประจำทุกเดือนด้วยทรงศรัทธาในวัดปฏิบัติที่งดงามของหลวงปู่เทศ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณปิยณีเทียมอัมพรและดิฉันวีรินทิรานาทองบอดจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ